สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวโรงแรมที่ไต้หวันกันอีกโรงแรมนะครับ ในเงื่อนไขเดิม ต้องเป็นโรงแรมที่ใกล้กับซีเหมินติงแหล่งช้อปปิ้งชื่อดัง และราคาไม่แพงครับ สมเหตุสมผล ตั้งหลักกันที่สถานีรถไฟใต้ดินซีเหมินทางออกที่ หก นะครับ ใช้เวลาเดินไปโรงแรมประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นเอง ปะเรามาเดินตามหาโรงแรมกันครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนซีเหมินติงนะครับ แหล่งช้อปปิ้งชื่อดังของไทเป ที่ได้รับฉายาว่าฮาราจูกุแห่งไทเป ไม่ว่าจะเป็นสายช็อป สายกิน หรือสายแฟชั่น ถ้ามาที่นี่แล้วได้ครบเลย
หอยทอดหอมใช่ ใช่ โซลาเรีย Hotel อ่ะ ตอนนี้กำลังเดินตามหาโรงแรมมิวสิกนะครับ
เหมือนเราจะเจอทางเข้าโรงแรมแล้ว
อยู่ชั้นสามเหรอ โอเค หกหรือสาม
Reception ชั้นหก
อ๋อไปเราไปชั้นหกก่อน อืม นี่ไง muzik hotel งั้นเราไปเริ่มที่ชั้นหกก่อน reception เนาะ ลิฟต์ปิดเร็วมาก Alright, check in.
I need your passport.
My passport.
Thank you. Stay one night, please.
Yes, stay one night.
Ready?
Hey.
Uh, room is six zero two.
Okay.
This is Wi-Fi password.
Mm-hmm.
No smoking and don't throw the tissue in toilet.
That's okay.
Throw in the trash can.
Alright.
Okay. If you have any problem, just dial number nine.
I see.
And then this way.
This way.
Okay.
Thank you. 谢谢。
เช็คอินเรียบร้อย ต่อไปเรามาสำรวจห้องพักไปด้วยกันครับ ครั้งนี้ผมจองห้อง superior ไม่มีหน้าต่าง ขนาดห้อง สิบห้า square เมตร ใช้ระบบแตะคีย์การ์ดในการเข้าออกห้อง ทันทีที่เข้ามานะครับ ห้องดูใหม่ สะอาด ไม่มีหน้าต่าง แต่ก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัดครับ เงียบสงบดี เรามาเริ่มกันที่ประตูห้องพัก จะมีแผนผังของชั้น พร้อมกับเส้นทางหนีไฟกรณีฉุกเฉิน ข้างล่างจะเป็นบริการทั้งหมดที่โรงแรมมีให้นะครับ พร้อมกับ password Wi-Fi ตรงนี้เป็นช่องเสียบคีย์การ์ด และปุ่มกดขอทำห้องหรือไม่ให้รบกวน ข้างๆประตูจะเป็นห้องน้ำครับ จะแยกโซนเปียกและโซนแห้ง ตรงนี้เป็นผ้าขนหนูที่โรงแรมจัดเตรียมไว้ให้ ชักโครกจะไม่มีสายฉีดชำระนะครับ ต่อไปเรามาดูโซนเปียกพื้นที่อาบน้ำกันครับ จะมีฝักบัวปกติ ไม่มี rain shower นะครับ มีครีมอาบน้ำ ยาสระผม ส่วนข้างล่างนะครับ จะปรับน้ำร้อนน้ำเย็นโดยการปรับไปทางด้านซ้ายและด้านขวา จากที่ test อาบน้ำนะครับ ระบบระบายน้ำดี ช่วงที่อาบน้ำไม่มีน้ำเอ่อล้นมาโซนแห้งครับ บริเวณอ่างล้างมือนะครับ มีแปรงสีฟัน ยาสีฟัน แก้วน้ำ สบู่ล้างมือ ไดร์เป่าผม กระจกแต่งตัวบานใหญ่ ออกจากห้องน้ำนะครับ ที่หน้าห้องน้ำจะมีที่แขวนเสื้อผ้าหรือผ้าเช็ดตัว บริเวณหน้าประตูจะมีปลั๊กด้วยนะครับ สองช่อง ต่อไป ทีวีครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โต๊ะทำงาน จะมีปลั๊กอยู่หนึ่งจุดนะครับ บริเวณโต๊ะ มีแก้วน้ำ มีน้ำดื่มเตรียมไว้ให้ครับ ข้างๆกันจะเป็นตู้เสื้อผ้า และที่วางสัมภาระ ส่วนตรงนี้จะมี slipper รองเท้าแตะ และตู้เซฟนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่นอนครับ เอ๊ะ มีใครมานอนรอแล้ว ส่วนตรงนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมการทำงานของแอร์ครับ สำรวจครบทุกพื้นที่ของห้องพักที่เราจะนอนกันในคืนนี้แล้วนะครับเตียงจะเป็นแบบสองเตียงที่นำมาชิดกัน สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องแบบ twin bed ได้ด้วย แอร์ในห้องพักจะมีอะคริลิกกั้นไม่ให้ปล่อยความเย็นใส่ผู้เข้าพักโดยตรง test แรงดันน้ำในห้องอาบน้ำไม่แรงมากกำลังดี แก้วน้ำที่โรงแรมจัดเตรียมไว้ให้บนโต๊ะทำงานนะครับ เราสามารถเอาแก้วนี้นะครับออกไปกดกาแฟสดที่พื้นที่ส่วนกลางได้ครับ ปะเราออกไปดูพื้นที่ส่วนกลางกันว่ามีอะไรบ้าง พื้นที่นี้จะอยู่ข้างๆล็อบบี้ที่เราเช็คอินเลยนะครับ เริ่มที่ด้านขวาสุดนี้เลย เป็นตู้กดน้ำ เราสามารถใช้แก้วน้ำที่อยู่ในห้องพักมากดน้ำร้อนน้ำเย็นตรงนี้ได้นะครับ ส่วนผมก่อนออกเดินทางทุกครั้งก็จะใช้ขวดน้ำเปล่ามากรอกน้ำตรงนี้ก่อนออกเดินทาง ถัดมานะครับ เป็นตู้กดกาแฟสด คอกาแฟคงถูกใจ มีตู้กาแฟสดด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าช่วงที่ผมพักเครื่องมีปัญหาหรือเปล่า เพราะกดได้แต่เมนูอเมริกาโน่ ถ้ามีเมนูช็อกโกแลตร้อนด้วยจะดีกว่านี้มากๆเลย อ่า มีของว่างยามเช้าด้วย Good Morning Meal มีมินิครัวซองเตรียมให้กับผู้เข้าพักนะครับ จะเริ่มตั้งแต่เวลา หกโมงเช้า ตรงนี้เป็นที่ล้างขวดนมครับ กรณีที่ผู้เข้าพักมีลูกเล็ก มีตู้ไมโครเวฟ เครื่องอบขนมปัง อืม มีคัพนูเดิลเตรียมไว้ให้ด้วย เริ่มตั้งแต่สามทุ่มถึงเที่ยงคืน ถ้าหิวช่วงกลางคืน ผมว่าผมได้ออกมาซัดมาม่าแน่เลย ตรงนี้เป็นตู้อบขนมปัง และข้างๆกันเป็นมินิครัวซองที่ทางโรงแรมเตรียมไว้ให้ ผมเลยพอมีอะไรได้ลองท้องก่อนออกไปทานมื้อเช้าแบบเต็มๆข้างนอก ครัวซองสักชิ้น กาแฟสักแก้ว ต่อไปเรามาดูอีกโซนข้างๆกันครับ โซนนี้จะมีตู้เย็นและโซฟานั่งพักครับ ในตู้เย็นจะมีน้ำดื่มบริการ ข้างในจะมีน้ำผลไม้ น้ำชา และน้ำเปล่า เป็น complimentary ฟรีให้กับผู้เข้าพักนะครับ สามารถหยิบดื่มได้เลย เข้าท่าเลยนะครับ มีทั้งโซนนั่งกินอาหาร นั่งดื่มกาแฟ หรือจะนั่ง relax ที่ด้านนี้ก็ได้ ในราคาห้องพักที่ไม่สูงมาก แต่มีพื้นที่ส่วนกลางจัดเต็มแบบนี้ ผมว่าโอเคเลยนะ อ่า มีพื้นที่ฟุตสปา สปาเท้าด้วย เปิด สิบโมงเช้าถึง สามทุ่ม ถ้าจะสปาเท้าต้องทำการจองกับ front desk มาก่อนนะครับ เข้าได้ไม่เกิน สอง กลุ่ม กลุ่มหนึ่งไม่เกิน สาม ท่านครับ ด้านนี้จะเป็นใบประกาศและคะแนนรีวิวที่โรงแรมได้รับจากสื่อต่างๆ คะแนนรีวิวโอเคเลยนะ ส่วนตรงนี้ข้างๆ reception จะเป็นแผนที่และข้อมูลท่องเที่ยวไต้หวัน บริเวณหน้าลิฟต์จะมีป้ายประกาศ บอกข้อมูลข่าวสารและอัปเดตโปรโมชั่นล่าสุดของโรงแรมครับ เรียกได้ว่าลงตัวเลยนะครับ ห้องสะอาด ห้องกว้าง บริการก็ดี เดินทางก็สะดวกมาก ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวซีเหมินติง ราคาห้องพักก็ไม่แพง ใครมาย่านนี้แนะนำเลยครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ดูราคาล่าสุดไว้ที่ description นะครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางและสำรวจโรงแรม Muzik Hotel ไปด้วยกันนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วย แล้วเราเจอกันการเดินทางครั้งต่อไปครับ บ๊ายบาย